สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ปู่เยี่ยมสวัสดี กับ เอฟ ซี ทั้งที่ท่านเข้าชมใหม่ท่านเข้าชมเก่านะฮะ อ้าวเข้มข้นกันไปทุกวันแล้วครับผม เสียดายแต่เลขมันออกตัวเดิมนี่แหละมันคำนวณยากนะฮะ จะไปทางไหนดีจะไปทางไหนดีนะฮะ มันยากสละมังสละมังอยู่นี่แหละนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็ยังมีสูตรดีๆเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมแล้วก็นำไป นำไปฝึกทำดูนะฝึกบ่อยๆเขียนบ่อยๆมันก็เป็นของมันเองนะมันไม่ยาก เย็นที่ไหนนะ ขึ้นอยู่กับการฝึกนะการเขียนตัวเลขเนี่ยเราเข้าใจบทบาทของมันนะฮะอ้าว สูตรของปู่เยี่ยมว่าเดิน เดินทางยาวเข้าตลอดนะทั้งเลขวิ่งแล้วก็ เลขจับคู่นะเรามาดูงวดนี้กันเลยนะฮะ ถามต่อเลยนะฮะไม่เสียเวลา เห็นกันไหมเห็นกันไหม อ่ะฟังคำเตือนก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อ่ะเลขที่ออกงวดผ่านไปยกออกตัวเดิมนะฮะ ก็ออกตัวนี้แหละครับผม สองหกสี่แปดเจ็ดสองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมออกแต่ตัวเดิมอยู่นี่แหละ อ่ามันต่างจากเก่าไหมเอามาดูนะฮะนี่ สองหกสี่แปดเจ็ดสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองนะศูนย์เก้าเลขล่างก็สามศูนย์นะมาวนเวียนกับศูนย์อยู่นี่แหละ อ่ะ ต่อไปนะ รวมเล่มนะรวมคลิปทุกคลิป จัดไว้แต่ละเดือนละเดือนนะไว้ให้ ไว้ทำข้อมูลย้อนหลังให้ดูนะ มันก็ทุกคลิป ผมคิดว่าคงไม่ได้ชมกันทุกคลิปหรอกครับผม อ่าทุกท่านนะฮะผมก็ได้รวบรวมคลิปไว้ให้ดูนะ ให้ให้เห็นตัวเลขหลายๆคลิปหลายๆรูปแบบนะฮะสูตรไหนมันเข้าสูตรไหนมันออก เข้าดีออกดีเราก็จับมันอยู่ตรงนี้แหละ แต่อัศจรรย์ใจสูตรนี้แหละครับผม สูตรอ้ออ่างนี่แหละเข้าดีจริงๆนี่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 วิ่งเจ็ดก็เข้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสองเข้าเจ็ดสอง ตัวล่างนะวิ่งศูนย์กับศูนย์สามสามศูนย์นะจับคู่ได้ศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด วิ่งศูนย์ก็ได้ที่ ศูนย์สามสามศูนย์ ตัววิ่งมันสามตัวนะสองสามสี่เห็นไหมเข้าสามห้าหกเจ็ดเข้าเจ็ดนะ เรามาตามงวดนี้นะฮะ มาตามกันต่องวดนี้ วันนี้หน่วยบวกสามนะจับวิ่ง นะครับผม เอามาเป็นเลขวิ่งซะเลยนะสี่ตัวนะนี่ แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าหกห้านะเก้าบวกสามได้ เก้าบวกสามได้สิบสองนะมันเขียนผิดนะเนี่ยเขียนผิดไหมนะ เก้าบวกสามได้สิบสอง เอาละแก้ละแก้ สิบสองเอาสองมาใส่ตรงนี้นะ เก้าสิบสามเป็นสิบสองอ่าเอาสองมาใส่ตรงนี้อ่าใส่มุมสุดๆนี่แหละ สองสามสี่หกไม่เอานะค่าออก นะ เขียนครอบไว้เลยนะสองสามสี่ห้า หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามนะ สามบวกสามได้หกนะหกเจ็ดแปดเก้านะอ่าเข้าไว้นี่ตัวเลขวิ่งนะ หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองศูนย์เก้าอ่าตัวเลขวิ่งนะ สามบวกสองเป็นห้าห้าหกเจ็ดแปดอ่าจะทำให้ดูนะ มันชอบมาเข้าแบบไหนนะ อ่ารัวปาตีกองเลยนะครับผม ทำรัวตามไม่ทันนะอ่าเรามาเขียนเลขนี่แหละเลขวิ่งนี่ นะเลขวิ่งเนี่ยมาเป็นตัวตั้งมันจะต้องมานะจับเป็นหลักเพื่อนนะ สองสามสี่ห้าเขียนไปเลยสองสาม สี่ห้านะ ตรงนี้ก็หกเจ็ดแปดเก้า ตรงนี้ก็ห้าหกเจ็ดแปด อ่าเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมันจะสแลดกันนะ ผมจะขีดเป็นช่องไว้นี่ ช่องเลขวิ่งกลุ่มหนึ่งนะมันจะไปหาเลข ตัวอื่นนะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า อ่าสอง สองสามนะ มันก็ต้องลดนะ สองก็นับมาหนึ่งนะหนึ่งศูนย์ เก้าแปด อาจจะไม่ประกบให้นะแต่จะขีดให้ดูว่ามาอย่างไงนะ สามกับห้าเนี่ยเอา ใส่ข้างบนเนี่ยมาทางนี้นะสองกับสี่มาทางนี้มาทางนี้ นะกากบาทมานะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเข้ากลุ่มกันที่ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม มันออกเก้าศูนย์สามนี่นี่ศูนย์กับสามนี่เห็นไหม เออจากนั้นเลขอยู่ในมุมเนี่ยจะต้องมาตัวหนึ่งนะสองสี่สามศูนย์นะ เข้าตัววิ่งนะ เข้าสาม ออกออกเก้าศูนย์สามมาตัวนี้หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าทางนี้ก็เจ็ดหก ห้าสี่สามสอง อ่าดูว่ามันไปทางไหนนะมันออกเจ็ดสองนะเห็นไหม จะวงกลมให้ดู เจ็ดสองขึ้นไปข้างบนนะนี่เห็นไหมเจ็ด สองมันต้องขึ้นไปหาขี้ก็ต้องไปหาคู่นะ ใครอยากประกบขี้ขี้ก็ประกบพวกนี้มาทางนี้มาทางนี้พอนะ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าจะต้องมาหนึ่งตัวเห็นไหมเข้านะวิ่ง อ่าสองเจ็ดสองเรามาดูนะไปทางไหน สองเจ็ดสองไปทางไหน ไปทางนี้ครับห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกหกห้าสี่ สามสองหนึ่ง อ่าเรามาจับ เลขวิ่งนะห้าหกเจ็ดแปดจะต้องมานะนี่ที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี่นะ จะต้องมามาไหมมาไหมมาตามนี่เห็นไหมห้ากับเจ็ดต้องมาที่สองกับสี่หรือศูนย์กับสองนะเห็นไหม มันมาที่เจ็ดสองนะเห็นไหมเห็นไหม หกกับแปดไปที่เก้าหนึ่งกับหนึ่งสามนี่ทำง่ายนะอ้าว เรามาทำงวดนี้ดูสิ เลขจับเลขคู่คี่ จับวิ่งจากหน่วยบวกสามนะ สูตรเดียวกันนะครับผม เอางวดนี้นะสองหกสี่ เขียนเลยนะไปแปดนาทีแล้ว สองหกสี่ ต่อไป แปดเจ็ดสองกับสามศูนย์นะอ่า เราใช้สามนี่บวกนะ สามบวกสองได้เท่าไหร่ครับผม ได้ห้านะ อ่าเลขวิ่งเรามาแล้ว ห้าหกเจ็ดแปดนี่เอาสี่ตัวก็ได้ จะเป็นไรไปนะสี่ตัวนี่มันต้องมานะติดหนึ่งตัวแน่ๆนะ มันเป็นเลขวิ่งแต่บางสูตรเราเอาแค่ห้าหกเจ็ดนี่ก็พอเข้าเหมือนกันนะ อ่ะเรามาตั้งเอาเลขวิ่งเนี่ยเรามาตั้งนะครับผม ตั้งแบบไหนนะห้าหกลงมาเลยเจ็ดแปดลงมาเลย ขี้อยู่บนคู่อยู่ล่างนะห้าหกเจ็ดแปดเอาขีดเส้นไว้ ปั๊บปั๊บห้าหกห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าทางนี้ก็สี่สาม นับรถนะ สองหนึ่ง นะครับ อ่าเรามาจับนะ ห้ากับเจ็ดจับมาทั้งสองกับสี่นะอ่าผมจะจับให้ดูนะ จับฝั่งนี้นะ ห้ากับเจ็ดนะฮะห้าจับไปที่ห้าสอง ห้าสี่ ห้าศูนย์ห้าสองนี่มันมาทางนี้นะห้าสองสองตัวเลยนะ หกก็จับไปที่หกหนึ่ง หกสาม หกเก้าหกหนึ่งหนึ่งมาสองตัวเลย อ้าวเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดก็จับไปที่เจ็ด เจ็ดสองนะ เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง แปดก็จับไปที่ จับไปที่ไหนครับแปด แปดหนึ่งแปดสาม แปดเก้าแปด หนึ่ง อ่าหมดแล้วนะครับผม นะคู่กับขี้จะได้เท่านี้นะ ใครคิดว่าห้าจะมาก็หลักนี้ใครคิดว่าหกจะมาหลักนี้ใครคิดว่าเจ็ดจะมาหลักนี้นะ แต่ผมชอบตัวนี้นะห้าสองสองห้าชอบนะงวดนี้จะมาไหม กลับด้วยนะ ห้าสองสองห้านะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ แปดสามสามแปด อ่าในชุดบนนะ ประมาณเท่านี้นะครับผม อ่ะสิบสองนาทีพอดีนะกินเวลาไปแล้ว เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกตัดสินกันนะ จะมาตามนี้หรือไม่นะฮะ อ่ะ ที่มันเยอะเราตัดออกได้นะเอาชุดดับเอาอยู่ไปดับ แต่ถ้าเรื่องชอบนะตัวจะมาแรงเนี่ยมันสองห้าห้าสองนะห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดสามสามแปด นะครับผม อ่ะถ้าจะวงกลมให้น่าจะมาเลขคี่นะงวดนี้ท้าย ท้ายคี่นะเพราะอะไรเพราะว่ามาคู่สองครั้งแล้วนะฮะ อ่าเจ็ดสองเจ็ดสองคู่สองครั้งต่อไปต้องเป็นเลขคี่นะหลักหน่วย อ่ะเอาละพระจากเท่านี้นะครับผมมืดแล้วมืดแล้วไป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 แล้ว